นี่เป็นภาพอนุสรณ์สถานสะดืออีสานตั้งอยู่ที่บริเวณโรงเรียนบ้านขวาวตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในเส้นทางท่องเที่ยวอำเภอโกสุมพิสัย ตามโครงการแฮปปี้มหาสารคาม ซึ่งอนุสรณ์สถานสะดืออีสานแห่งนี้ได้สร้างขึ้นสืบเนื่องจากผลการประชุมคณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรม จังหวัดมหาสารคาม เชื่อว่าจุดศูนย์กลางทางภูมิศาสตร์ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม จึงขอความร่วมมือจากกรมแผนที่ทหาร กองบัญชาการทหารสูงสุดดำเนินการตรวจสอบตามหลักวิชาการทำให้ทราบว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าภาคอีสานมีศูนย์กลางอยู่ที่พิกัดก็คือบริเวณบ้านขวาวตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัย ทางทิศใต้ของอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ทางจังหวัดจึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ในการพัฒนาจังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และศูนย์กลางวัฒนธรรมทั้ง 20 จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายใต้ชื่ออนุสรณ์สถานสะดืออีสาน ซึ่งคำว่าสะดือในภาษาอีสานเรียกว่าบือ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของร่างกายและสิ่งต่างๆ จึงมีแนวความคิดเรื่องของกึ่งกลางของพื้นที่เพื่อสร้างความสำคัญของจุดพิกัดดังกล่าว การออกแบบสัญลักษณ์สะดืออีสานยังสะท้อนถึงความสำคัญเกี่ยวกับภูมิปัญญาบรรพบุรุษ และเป็นศูนย์รวมแห่งใหม่ของชาวอีสานด้วย จึงได้กำหนดพื้นที่ตั้งโครงการไว้ที่โรงเรียนบ้านขวาวตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นจุดใกล้เคียงกับการตรวจสอบของกรมแผนที่ทหาร ภายในบริเวณอนุสรณ์สถานสะดืออีสาน ยังมีอาคารอเนกประสงค์ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปให้นักท่องเที่ยวได้สักการะบูชา และโดยรอบอนุสรณ์สถานสะดืออีสาน ก็จะทำเป็นทางเดินคอนกรีตสามารถเดินได้โดยรอบ นอกจากนี้ด้านบนของอนุสรณ์สถานสะดืออีสาน เมื่อมองลงมาด้านล่างนั้นก็จะเห็นทัศนียภาพของด้านล่างโดยรอบครับ